อากาศสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ตามหาเหรียญนะครับห้าบาทแบบนี้นะครับ ใครที่มีนะครับ ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ จะได้ทราบนะครับว่าเหรียญที่เรารับซื้อเป็นแบบใดแล้วก็อย่างไรนะครับกราบสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็มีเหรียญห้าบาทนะครับต้องบอกงี้เลยว่าเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับที่จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับมันจะมีด้วยกันอยู่สองบล็อกนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับบล็อกแรกเนี่ยก็คือบล็อกที่หาได้ง่ายทั่วไปหลายๆหลายๆท่านเนี่ยไม่ทราบนะครับว่าเป็นบล็อกที่หาได้ง่ายๆทั่วไป มันจะมีจุดสังเกตที่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญในส่วนของบล็อกปกตินะครับ ที่เราจะนำมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะครับ โดยเหรียญนี้ครับจะมีด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของบล็อกพระเศียรเล็กนะครับโดยจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับอยู่ที่ขวามือนะครับซ้ายมือก็จะมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญนิกเกิลผสมนะครับผมโดยจะมีสภาพเนี่ย นะครับดูนะครับว่ายังมีสภาพที่ค่อนข้างที่จะสวยงามในระดับหนึ่งนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ ขอบนะครับก็จะเป็นแบบขอบเฟืองแบบยุคเก่านะครับ ก็จะมีในส่วนของทองแดงครึ่งนึงแล้วก็นิกเกิลถึงครึ่งนึงนะครับ แล้วก็รวมๆผสมกันไปนะครับ บางเหรียญก็จะเจอแบ่งครึ่งเลย บางเหรียญก็อาจจะไม่เจอในส่วนของเหรียญที่แบ่งครึ่งก็มีนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นแบบขอบเฟืองนะครับ ด้านหลังมา ด้านหลังเป็นรูปครุฑนะครับ ครุฑตรงนะครับ ในวงการนักสะสมเขาเรียกกันว่าครุฑตรงนะครับ แบบนี้มีพศนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ อยู่ทางด้านบนเหรียญเลยนะครับนูน เอฟ ซี ตรงกลางนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นอ่าครุฑนะครับครุฑผ่านะครับผมก็ชนิดราคาห้าบาทนะครับผม โดยเหรียญนี้ก็จะมีด้วยกันนะครับอาสองบล็อก แต่จำนวนปีพศเนี่ยเราต้องมาดูกันที่ตรานกวายุพักนะครับ ที่อยู่ตรงคำว่าบาทใต้คำว่าบาทนะครับ จะมีคล้ายๆกับโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ เล็กๆนะครับ อ่าแล้วก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ไอ้นกตาวายุพักเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่า อาเหรียญนี้ถูกผลิตในปีนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แต่หน้าเหรียญนั้นจะเป็นปีสองห้านะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับเหรียญนี้ผลิตด้วยกันหลายปีหลายพศนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญในรูปแบบนะครับของ พระเศียรสลับนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เหรียญอีกรูปแบบหนึ่งที่ เราประกาศรับซื้อคือเหรียญอะไรนะครับ คือเหรียญแบบใดนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ฟังที่ผมจะให้อธิบายให้ดีๆนะครับ ว่ามันจะมีอ่าเราจะต้องสังเกตในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ซึ่งนะครับเหรียญนี้นะครับ บอกเลยว่าหาได้ยากนะครับ นี่ก็คือเหรียญตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับ ว่าจะมีในส่วนของบล็อกพระเศียรเล็กแล้วก็แบบปกติ ซึ่งเรารับซื้อกันในส่วนของบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ มูลค่าและราคาเนี่ยแพงเอาเรื่องเลยนะครับ ประมูลกันตั้งแต่ ห้าแสนขึ้นไปนะครับ ใครที่มีก็ติดต่อผมเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อมูลอัปเดตวันนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ